สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันต่อนะครับกับเรื่องราวของลิซ่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตกันต่อกับเรื่องที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง นั่นคือเรื่องราวของพี่แนนนี่สไตลิสต์คู่ใจของลิซ่าซึ่งเป็นความน่ารักและความเก่งกาจที่ทำให้คนไทยถึงกับต้องอึ้ง ทึ่ง และชื่นชมในความสามารถของเธออย่างล้นหลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลงานล่าสุดในงานอีเวนต์ใหญ่ที่เมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ ที่ลิซ่าของเราได้ปรากฏตัวบนพรมแดงในลุคที่ต้องบอกเลยว่า สวยสะกดทุกสายตา สวยแบบตะโกน และสร้างกระแสไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลอย่างถล่มทลาย ในวันนั้นลิซ่าปรากฏตัวในฐานะ Global Brand Ambassador ของแบรนด์เครื่องประดับหรูระดับโลก ท่ามกลางแสงแฟลชจากสื่อมวลชนนับร้อยที่มารอทำข่าว เธอเดินออกมาในชุดเดรสยาวสีขาวบริสุทธิ์ที่ดูเรียบหรู แต่แฝงไปด้วยรายละเอียดอันน่าทึ่ง ชุดนั้นขับเน้นสัดส่วนที่งดงามของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้เธอดูสง่างามราวกับนางฟ้าที่ลงมาจากสวรรค์ ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และเสน่ห์ที่ไม่อาจละสายตาได้เลยจริง ๆ ผู้คนในงานและแฟนคลับทั่วโลก ต่างพากันแห่ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ลุคนี้ของลิซ่าคือหนึ่งในลุคที่ดีที่สุดตลอดกาล ชุดสวยมาก การแต่งหน้าทำผมก็ลงตัวอย่างไร้ที่ติ และที่สำคัญที่สุดคือ ตัวตนของลิซ่าที่สามารถนำเสนอทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ชุดและเครื่องประดับดูมีชีวิตชีวาและทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้นไปอีก และเบื้องหลังความสำเร็จอันงดงามนี้ คนที่สมควรได้รับเครดิตไปเต็มๆก็คือสไตลิสต์มือทองอย่างพี่แนนนี่นั่นเองครับ พี่แนนนี่คือคนที่คอยรังสรรค์และจัดหาเสื้อผ้าหน้าผมให้กับลิซ่ามาโดยตลอด ไม่ว่าลิซ่าจะออกงานไหนๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ พี่แนนนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังลุคที่สวยเป๊ะ สวยปัง และเป็นที่จดจำเสมอ การทำงานร่วมกันของลิซ่ากับพี่แนนนี่เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก พวกเขาได้รับคำชื่นชมในทุกๆงานอย่างต่อเนื่อง สื่อแฟชั่นระดับโลกต่างยกย่องในรสนิยมและความสามารถในการนำเสนอตัวตนของลิซ่าผ่านเสื้อผ้าได้อย่างยอดเยี่ยม หลายคนบอกว่านี่คือเคมีที่ลงตัวระหว่างศิลปินกับสไตลิสต์อย่างแท้จริง เพราะไม่ใช่แค่การเลือกชุดสวยๆมาให้ใส่ แต่มันคือการเข้าใจในตัวตนของศิลปิน แล้วดึงเอาจุดเด่นและเสน่ห์ของคนคนนั้นออกมาให้เฉิดฉายมากที่สุด ซึ่งพี่แนนนี่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างไม่มีที่ติเลยครับ และในครั้งนี้เอง หลังจากที่ภาพของลิซ่าในงานที่ปูซานได้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับชาวไทยหลายๆคนที่อาจจะติดตามลิซ่าในฐานะศิลปิน แต่ไม่ได้เจาะลึกในแวดวงแฟชั่นมากนัก พอได้เห็นเครดิตของสไตลิสต์ในงานครั้งนี้ ที่ทำให้ลิซ่าสวยสง่าเหลือเกิน พวกเขาก็เกิดความสงสัยและตามไปสืบค้นข้อมูลต่อว่าสไตลิสต์คนนี้คือใครกันนะ พวกเขาตามไปดูอินสตาแกรมของพี่แนนนี่ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจและประทับใจไปพร้อมๆกันก็คือ การได้ค้นพบว่าพี่แนนนี่คนนี้เป็นคนไทยครับ ใช่แล้วครับ สไตลิสต์มือทองที่ทำงานกับศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่า คือคนไทยเหมือนกับพวกเรานี่เองครับ วินาทีที่หลายคนได้รู้ความจริงข้อนี้ ความรู้สึกท่วมท้นก็บังเกิด ทั้งอึ้ง ทั้งตกใจ และที่สำคัญที่สุดคือความภาคภูมิใจ บางคนที่ไม่เคยรู้จักพี่แนนนี่มาก่อน เพราะไม่ได้ติดตามวงการแฟชั่นอย่างใกล้ชิด ถึงกับต้องอุทานออกมาว่า เฮ้ย จริงดิ คนไทยเหรอเนี่ย จากที่ชื่นชมในผลงานอยู่แล้ว พอรู้ว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ความชื่นชมนั้นก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว โอ้โห ทุกคนต่างเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมใน Instagram ของพี่แนนนี่กันอย่างล้นหลาม พวกเขาบอกว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ ในตอนแรกหลายคนอาจจะคิดไปว่าสไตลิสต์ของลิซ่าต้องเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนในวงการแฟชั่นระดับโลกที่ทำงานในปารีสหรือมิลาน แต่ความจริงแล้วคือพี่แนนนี่ ซึ่งเป็นคนไทยที่มีความสามารถและความเก่งกาจทัดเทียมกับสไตลิสต์ระดับโลก และการที่เธอได้ทำงานเคียงข้างกับลิซ่าก็ยิ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยอีกมากมาย ความเก่งกาจของพี่แนนนี่นั้นมีมากกว่าแค่การเลือกเสื้อผ้าสวยๆครับ แต่มันคือสายตาที่เฉียบคมในการมองเห็นเทรนด์แฟชั่น การผสมผสานเสื้อผ้าจากแบรนด์ต่างๆ ทั้งแบรนด์หรูและแบรนด์เกิดใหม่ได้อย่างลงตัว รวมถึงการทำความเข้าใจในรูปร่างและบุคลิกของลิซ่าอย่างลึกซึ้ง จนสามารถสร้างสรรค์ลุคที่ส่งเสริมให้ลิซ่าโดดเด่นและเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดในทุกๆ ครั้ง นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก ประโยคนี้ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงเลยแม้แต่น้อย ลิซ่าเองก็เก่งมากๆในฐานะศิลปินผู้สร้างประวัติศาสตร์ และพี่แนนนี่เองก็เก่งมากๆในฐานะสไตลิสต์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และเมื่อคนเก่งที่มีพรสวรรค์ทางด้านแฟชั่นสองคนได้มาเจอกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือความสำเร็จที่สะเทือนไปทั้งวงการอย่างที่เราได้เห็นกันนี่แหละครับ มันคือความสนุกของคนทำงาน และยังเป็นความสุขของแฟนคลับทั่วโลก ที่เฝ้ารอติดตามว่าในงานต่อไปลิซ่าจะปรากฏตัวในลุคไหนอีกสำหรับใครที่รู้จักและชื่นชอบผลงานของพี่แนนนี่มาก่อนหน้านี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุย อวยยศให้กันได้เต็มที่เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่เพิ่งมารู้จักพี่แนนนี่เพราะการร่วมงานกับลิซ่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่าความรู้สึกกันได้เลยว่า ผลงานของพี่แนนนี่ในแต่ละลุคของลิซ่านั้นมันสุดยอด สุดปังและน่าทึ่งขนาดไหน คือต้องยอมรับจริงๆครับว่าพี่แนนนี่มีรสนิยมที่ดีมากๆ และลิซ่าของเราเองก็มีรสนิยมที่สุดยอดไม่แพ้กัน แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะครับ เมื่อคนที่มี taste ดีทั้งสองคนได้โคจรมาทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ก็คือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่เคยมีลุคไหนที่ลิซ่าออกงานแล้วจะอ่อมหรือ drop เลยแม้แต่ลุคเดียว มีแต่จะปังขึ้นเรื่อยๆ ได้รับคำชื่นชมจากสื่อทั่วโลกและแฟนคลับอย่างทุ่มท้นตลอดเวลา นี่คือความเจ๋งและความเก่งของสองสาวไทย ลิซ่าและพี่แนนนี่ ที่เมื่อได้มาเจอกันก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ไปไกลถึงระดับโลกได้แบบนี้แหละครับ และนอกจากเรื่องราวที่น่าประทับใจนี้แล้ว เรายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาอัปเดตกัน นั่นก็คือเรื่องราวของลิซ่ากับสินค้าใหม่ในคอลเลกชันพิเศษ Lisa X Black นั่นเองนะครับทุกคน หลังจากที่ปล่อยคอลเลกชันเสื้อผ้าและไอเทมต่างๆ ออกมาให้แฟน ๆ ได้จับจองกันไปแล้ว ตอนนี้part ที่ 4 ก็ได้ถูกปล่อยออกมาเป็นทางการแล้วนะครับ และสินค้าในรอบนี้ก็คือ พวงมาใจ หรือที่ห้อยสุดเก๋นั่นเองครับทุกคน ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่พวงกุญแจธรรมดานะครับ แต่มันคือ accessory ชิ้นงามที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และความหมายที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ดีไซน์ของมันจะเป็นรูปของ Lisa's Alter Ego ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ประจำคอลเลกชันนี้ ล้อมรอบด้วยกรอบสี่เหลี่ยมที่ประดับประดาไปด้วยดวงดาวระยิบระยับเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน คือมันทั้งสวย ทั้งเก๋ ทั้งเท่ และมีความเป็นยูนิเซ็กซ์ที่ลงตัวมาก ๆ เลย มันเป็นไอเทมที่เหมาะสุด ๆ ที่เราจะเอาไปห้อย ตกแต่งสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถ กุญแจบ้าน หรือจะเอาไปห้อยกับกระเป๋าเป้ กระเป๋าสะพาย ก็สามารถเพิ่มความชิคและความโดดเด่น ให้กับกระเป๋าใบเดิมของเราได้ทันที บางคนอาจจะเอาไปห้อยกับหูเข็มขัด หรือห้อยกับกางเกงยีน ก็จะกลายเป็น accessory ชิ้นเด็ดที่ทำให้การแต่งตัวในวันนั้นดูมีอะไรมากขึ้นไปอีก หรือถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์หน่อย ก็สามารถเอาไปดัดแปลงทำเป็นจี้ห้อยกับสร้อยคอเท่ๆ ก็ยังได้เลยนะครับ ถือเป็นไอเทมที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย และสะท้อนตัวตนของลิซ่าออกมาได้อย่างชัดเจน นี่คือสินค้าใหม่ล่าสุดที่ลิซ่าได้collab กับทาง Black ใน part ที่ 4 ใครที่อยากได้หรือเป็นแฟนคลับของคอลเลกชันนี้ ก็สามารถตามไปส่องและจับจองกันได้เลยที่เว็บไซต์ของ Black นะครับ บอกเลยว่าของมันต้อง